สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันที่สองแล้วจ้า วันที่สองกุมภา สองห้าหกสี่ ชมบรรยากาศพี่น้อง หิมะตกคัก อันนี้เป็นสวนพี่น้อง สวนในบ้านเนาะ มันก็เป็นคอกไก่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง หิมะ มันสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะ ว่าหิมะมันสิหลายปานใด อันนี้เป็นถังขยะ ถังขยะต้องย้ายมาไว้นี่ช่วงนี้ เพราะว่ามันหนาว ถ้าเอาออกไปไว้ ออกยามขยะเต็มเอาไปถิ่มไกลมันหนาวสินะพี่น้อง พี่น้อง ตกคักตกแน่ ตกมาสองมื้อละ จะสิพาไปเบิ่งข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นแบบใด มื้อนี้มีแดดพี่น้อง มื้อนี้เยอรมันมีแดด นี่เป็นทางเข้าบ้าน พี่น้อง ทางนี้ให้ทางเยอรมันให้ความสำคัญกับต้นไม้คักเด้พี่น้อง ช่วงนี้ต้นไม้สิบ่มีอันใบเนาะ เพราะหิมะตกหนาหิมะจั่งซี้นะ ทางเยอรมันให้ความสำคัญกับต้นไม้มากเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิไปตัดซุ่มสี่ซุ่มห้าคือไชยพลบ่ได้เด้ ทางเยอรมัน ขนาดต้นไม้ตายจั่งซี้ เวลาทางรัฐบาลทางหลวงเขาเห็นจั่งซี้ เขาก็ต้องใส่เฮลิคอปเตอร์โรย โรยปุ๋ยเพื่อที่ให้ต้นไม้มันขึ้นมาคือเก่า คงสภาพดั้งเดิมจั่งซี้นะพี่น้อง นี่เขาสิให้เบิ่ง อันนี้เป็นทาง นี่เป็นทางซอยเด้พี่น้องนี่ เป็นทางซอย เป็นทางซอยในบ้านที่อันหมู่ข้อยอยู่เนาะ บ้านพ่อใหญ่เนาะนี่ ทางซอยแล้วไปเห็นรถอยู่นี่ ทางซอยนี่นี่ ถ้าแม่นผู้ใดมีคนย่างมาแล้วมาล้มนี่ พวกข้อยต้องรับผิดชอบเด้พี่น้อง เพราะว่าซอยนี่กฎหมายเยอรมันมันแรงเนาะ แรงมากกฎหมายเขา ซอยนี่มันเป็นบ้านข้อยเห็นบ่ นี่ บ้านพ่อใหญ่ นี่เป็นทางซอยเนาะพี่น้อง บ้านพ่อใหญ่กับบ้านหลังนี้ บ้านหนุ่มโสด ถ้ามีคนย่างมาแล้วมาล้มเกิดล้มอยู่นี่ พวกพ่อใหญ่นี่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เขา ค่ารักษาพยาบาลให้คนที่เขาล้มพี่น้อง เพราะข้อยต้องตักหิมะออก ตักออก ตักออกตลอดจั่งซี้นะ มื้อนี้ทันได้ตักอยู่ ต้องตักออกตลอดนี่ ต้นไม้นี่ให้ความสำคัญมากเลยพี่น้อง เยอรมันให้ความสำคัญคักอีหลีกับต้นไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ในหมู่บ้านประจำหมู่บ้านนี่ ลานจอดรถประจำหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านหมู่ข้อย ทางเข้าบ้าน นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านพี่น้อง ตื่นหิมะตกออกจากรถ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะมาบอกให้ว่าเว้าฟังถึงกฎหมายเยอรมันกับความสำคัญที่ทางรัฐบาลให้กับต้นไม้นะพี่น้องตัดซุ่มสี่ซุ่มห้า คือไชยพลบ่ได้เด้พา YouTube ตัดเราพากันเฮวแตกอยู่จนจนอยู่พี่น้องดึงต้นไม้ลงเนาะเอ้ยเนาะเงือดหลายเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ มีซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า